สวัสดีค่ะพี่ๆและนานาทุกคนนะคะวันนี้จะมาเล่นเกมนี้กันค่ะเยอะ
อู้
วันนี้จะมาเล่น
ดูตัวละครใหม่ฉันด้วย
วันนี้เราจะมาเล่นกับครูเปล
ดีกระดากระดาโอครับ
มาค่ะมา
เออเถอะ
ดาดาดา เขาอยู่ข้างหน้าเขาอยู่ข้างหน้าขอได้นั่งข้างหน้า
เออ ผมจะไปขับรถครับแต่ตัวผมเล็กเกินไป แขนผมใหญ่ครับ
นั่งไม่ได้ต้องนั่งข้างหน้า
เออผมนั่งแล้ว
เย้
ดูท่านั่งผมสิครับเป็นเหมือนตัวเล็กๆนั่งครับ
หมุนนั่งเหมือนเนี้ย
เฮ้ย เฮ้ยตัวเล็กเขาชอบนั่งอย่างนั้นมันหนาวอ่ะ ฉันขี้หลอดไม่ฉันขี้หนาว
ฉันคือเด็กน้อย ที่จะมาโรงเรียน
ในเกมฉันดูเหมือน ในเกมฉันดูเหมือนสามขวบที่เพิ่งเกิดมาไม่นานแต่ว่าที่จริงในชีวิต
ขอต้อนรับนักเรียนสู่วันแรกของ Roblox High School ครูมีชื่อว่าคาเรน
เอ๊ะ
โรงเรียนมีกิจกรรมให้ทำมากมายทั่วทั้งโรงเรียน
ตรงนี้ อ๋อ
นี่คือห้องเรียนของเด็กๆและเราจะเรียนกันที่นี่
ขมิ้น
เย้
เร็วๆนี้
นั่งข้างกันอยู่ดีๆ
ขอให้โชคดีและจำไว้ว่า
อ้าวเพื่อนฉันหาย ไปกันเถอะ
อย่าฝ่าฝืนกฎของโรงเรียนนะจ๊ะ
ฉันชอบท่าวิ่งฉัน
ดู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 ไปเก็บ achievement รู้ว่ามันจะมีของแปลกๆอยู่ไหม
อยู่ในพวกตู้
พบจรวด
ไม่ใช่ฮะฮะพูดได้เลยนะ
พัจวิวแล้วก็เก็บสร้อยคอเหมียว เย้
อ่า
เย้
โอ้ผมเจอ duct tape อ๋อ Band-Aid นึกว่า duct tape
เป็นเนตเอาไว้รักษา
มีแต่ประตูแดงนะครับที่สามารถเปิดอู้เจอโดนัท กับ
หาของกิน
medic ตอนนี้สิ่งที่ผมเจอแค่นั้นก็คือ
เอานี่ มันนี่มา
ผมเจอหน้าของทุกคนในล็อกตู้
ซมันนี่ มันนี่ ต้องเอามันนี่เท่านั้นถึงจะผ่าน
สวัสดีครับคุณชื่อว่าโรบอก อู้ผมเจอ Band-Aid อีกแล้ว
แมนเนต
เราไม่ใช่ Band-Aid ดิ medic
มันนี่
medic
ที่รักษาคนอันอื่นได้สามารถเลือกรักษาคนอื่นได้
ผมว่าผมไม่อยากค้นตู้เออมันก็
หมดแล้วโอเค
ชีวิต Christmas ending หรือไปห้องเรียนไปห้องเรียน
ห้องเรียนดีกว่าไปนั่งที่ เดี๋ยวครูว่าเอ๊ะกุญแจล่ะ
ดูซิว่าไอ้นั่นยัง work ไหม
เย้
น้องๆตะกอนตอนนั้น
นี่ เจอกุญแจ
น้องๆตอนนั้นเราไปเล่นโซนิกอะไรก็ไม่รู้ครับแล้ว
ไม่เจออะไรเนี่ย
ตอนนั้นผมพูดเป็นภาษาอังกฤษใน Roblox แล้วมันกลายเป็นภาษาไทยใน หน้าของ มิน
นั่นทีนั่นที
เราลองดูอีกว่ามันยัง
นั่นที
ทำไหม
เดี๋ยว
เอ้าผมพิมพ์ไม่ได้
ตัวจิ๋วมากโอ้ my god ตัวจิ๋วมากมันตัวเล็กมากเลยมันคือเหมือนเด็กอนุบาลเลย
เฮ้ย
ฉันสามารถรักษาคนได้
แต่ก็เหมือนกันถ้ามีเสียง
ถ้าก็มีสีถ้าก็มีกุญแจ กุญแจอะไรไม่รู้
กุญแจอะไรนะ
เนี่ย
มีจรวดด้วย
ถ้ามีจรวดแล้วก็มีปกคอแมว
เออ fantastic ฉันโหมดเพื่อ skip fantastic ขนาดช่องยังพอไม่ได้เลย โอเค
เอาล่ะนักเรียนเรามาเริ่มเรียน
เราจะเรียนเรื่องอะไร
เรื่องวิทยาศาสตร์
กันเถอะ
ว้าฉันเกลียดวิทยา
ติ้งตัง ขอให้คุณครูคาเรนมาพบอาจารย์ใหญ่ที่ห้องด่วนๆค่ะติ้งตัง
เอ้า ทำไมคุณครูเราได้ไป ห้อง principal
เดี๋ยวคุณครูกลับมานะ
ไปแล้วครู ผมไม่สนแล้ว
ห้ามดื้อนะคะเด็กๆกรุณานั่งที่ให้เรียบร้อยนะคะ
ครูไปแล้วเดี๋ยว
ปัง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 ผมรู้นะ มันขึ้นไปด้านบนได้
เสียงสองสามสามโอ้
The teacher's gone. โอ้แล้วขึ้นไปด้านบน
ระวังบั๊กนะ พอบั๊กปุ๊บวันนี้โดนเลื่อนหายเลยนะ
โอ้ฉันเกือบบั๊กเมื่อกี้ฉันเดินไม่ได้
ไปนั่ง
อ่ะ
เพราะมัน
เราขึ้นไปได้ยัง
บอกว่าให้ไปนั่งที่ไปนั่งที่
ปิดประตู
ไปนั่งที่มัน
ปิดการ
ไม่ไปนั่งก่อน
กามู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 อีกระต่าย เกือบตาย
เลื่อนรถ
แล้วรถในอะไร แล้วมี bandage อยู่ ฉัน bandage แล้วใช่
เรียบร้อย
เออเทเลซี
ไอเนี่ย บอกครู ไม่บอก
เออ ไม่บอกเอา secret
ไม่อยาก เอา secret secret จะคล้ายๆ secret เหมือนคล้ายๆลาบูบู secret อะ โอ้นี่ก็เรื่อยๆอยู่นั่นแหละจุดๆๆๆนั่นแหละ เดี๋ยวสรุปจะได้อะไรนะ ไม่เอาว่าเดี๋ยวอ่ะ
Skibidi toilet. Teacher Karen.
เขาจะโดนหักคะแนน แล้วว่าจะไม่โดน เอ้าครูมาแล้ว อยากได้อาวุธที่มันฟิงฟิงฟังฟังฟิงฟิงฟิงฟังฟิงก็
นักเรียนตอนนี้ได้เวลาอาหารกลางวันแล้ว แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงถัดไปนะคะ
อย่าบอกแล้วเราปิดมัน บ๊ายบายคุณครู
เย้เย้
มันบ๊ายบายคุณครู
นะฉันมี
เจอกันอาทิตย์หน้า
คูเปอร์ฉันมีความสงสัยอย่างหนึ่งคือ
คุณครู principal ผมขอเก้าอี้ครูไปได้ไหม
เย้การบ้าน A บวก เอาไปให้ผู้ชายคนนั้น
ว้า นายกุญแจของนายใช่ห้อง backroom ไหม
ไม่ฉันจำได้ว่ามันจะอยู่ตรงแถวๆ เย้ ได้ซีเมนต์ ถึง ไม่เห็นมีอะไรเลย เหมือนไม่ใช่อ่ะจำไม่นี่จำได้อยู่มันจะมีตอนหนึ่งที่ฉันจำได้ว่ามันจะมีกุญแจหนึ่ง จำไม่นี่จำไม่นี่ จำได้อยู่ นี่ ฉันจำได้จริงๆ ฉันจำได้ว่าจะมีคุณนี่ไงเนี่ยกุญแจเนี่ย
ทำไม
ขาย ขายอ้าวแล้ว เอ๊ะทำไมมันไม่ได้อ่ะต้นทำยังไงอ่ะให้
เขาบอก ถัง รถถังที่มันโอ้ นั่นตัวฉัน สวัสดี เรา
สงสัยไม่ได้แต่ฉันได้ใช่ไหมนี่ ไอ้หญิง ไอ้หญิง
ฉันชอบตัวฉันเลย
สำรวจโรงเรียน
เย
ฉันมีกุญแจ
้
แต่หมายถึงกุญแจต้องถือกับด้านด้วย
นั่นสิโอ้คุณแจเปิดอันนี้
ไข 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 ไข
เขาบอกเราต้องใช้กุญแจสีน้ำเงิน
ก็นี่นายน้ำเงินตรงกับสีนี้เลย เนี่ย
Open the door อะไรคือ เราไป history หรือ science ฉันเอา science วิทยาศาสตร์หรือสังคม
โอเค เอาสังคม
ไม่ สังคมเหรอ แล้วเจ้าสังคมเหรอวิทยาศาสตร์อยู่ด้านขวานะ ไม่ใช่ด้านซ้ายเนาะ
ไปเร็วไปเร็ว
เราต้องวิ่งไปห้องสังคม สังคมไม่ได้ดิวิทยาศาสตร์ เนี่ยห้องวิทยาศาสตร์
Yes จำได้ว่าถ้าเกิดเราได้อาวุธปุ๊บฉันจะไม่ทำลายของนี่จุดจุดจุด
Oh my god
นันทีนันที
นอนนี้แล้วกัน
สวัสดีตุ๊จิ๋วตุ๊จิ๋ว
Hey,
สวัสดีตุ๊จิ๋ว ตุ๊จิ๋ว
I love you, Dad.
เอ๊ะ
I love you, baby. น้อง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 
สี่อันเนี่ย
น้องน้อง
นี่รถตู้จับเด็ก รถตู้จับ นี่ นี
รถตู้จับ pillager
่ เฮ้ยแล้วเรียนทำไมถึงตอนนี้จะกลับบ้า
Skibidi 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 ตก
น
มันมี skibidi toilet รอเราอยู่ ฮะ เพื่อน
หืม
ฉันเห็นตรงนู้นตรงฉันเห็นซอมบี้ตรงนั้นอะ
หืม
ดูมือฉัน ดูมือฉัน
ไหนนะ ไม่เห็นมีอะไร
มันกำลังจะเดินมาทางนั้น
เหรอ
ใช่ เพราะเราต้องdance one dance one มันสามารถทำให้
คูเปอร์สวัสดีตัวจิ๋ว
เย้ สวัสดี Skibidi Toilet
ไม่เห็นมีเลยนี่
น่าจะออกจากห้องเลยละ ไปสะพาย อู้ มีไม้กระบองเต็ม
อู้ จะเอาไม้ ฉันต้องการไม้อันนี้มันตีแรงดี
ไหนไม้อะไร
นี่ ไม้แสลง
แต่ฉันคิดว่าอันนี้ตีแรงกว่า
ตีเพื่อน เอ้ย จริงๆเหรอเราก็เห็นมาตั้งนานแล้วมันคืออะไรนะเหมือนคล้ายๆเบอินดิวเลย
ก็ใช่ไงมันเจ้าของเดียวกันมั้ง
เหรอ มีไม้กระดานอยู่ข้างหน้า โรงเรียน
ใช้ไม้กระดานเพื่อ
อ๋อ
ปกป้องโรงเรียน แต่ฉันไม่
ไม่ช่วยเหรอ
นั่นที่จริงฉันนอน ฉันตัวเท่าบาร์บี้เลย
ก็ตอกไม้ด้วยกันก็ได้ช่วยกันไง ขนาดเพื่อนๆเขายังช่วยกันเลย
น่าลองคิดดู คนปกติอย่างไรอ่ะเรือบอกอ่ะเขาเข้าตู้นี้ไม่ได้ใช่ไหม
เข้าใจ ในตัวจิ๋ว จิ๋วมากไม่นั้นอยู่ไม่ได้ต่อแล้วอ่ะ
เพื่อนฉันยัง ไม่สามารถเห็นบนล็อกเกอร์ได้เลย เดี๋ยวลองวิ่งไปอย่างเร็วปัง
แม ว แม
กระจกพิซซ่าแตกนะ
ว ฮะ
ใกล้จะแจกแล้วแหละใกล้จะแตกแล้ว มันมีตัวหนึ่งกำลังจะเข้ามาได้ แล้วเราจะปกป้องโรงเรียนได้ไหมต้องมาดูกัน
เก็บไม้ ได้ มั้ง
ฉันว่า ฉันได้กระจกมา ฉันเจอแล้ว
เจอแล้ว
ที่ฉันสามารถวางไอ้แพลงก์ขึ้นนี้ได้
อ๋อ
โอเค
โอ้ยหายว่ะ
ฉันเหลือแพลงก์อีกอันหนึ่ง เหลืออีกอันหนึ่ง
อันนี้ไป แบบใหญ่ไกลอันนี้สามารถยิงไกลๆได้นี่ซึ่งทำใกล้ๆชวิง
ตัวเล็กยังถือไม้ไม่ได้
โหเดี๋ยวนะขอดูไม้หน่อยขนาดตัวเล็กนั้นไม้ยังเล็กตามเลยอะ ไม่ไม้นั้นใหญ่กว่าตัวเล็กเลยอะแล้วจะออกไปจากห้องนั้นได้ยังไงอะ เออ ไปห้องเรียนไปกลับไปห้องเรียน มา ไป สิ่งสอง วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเราจะมาลง EP หน้าใหม่นะคะทุกคน บ๊ายบาย มัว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 